อ้าววันนี้เรามาเอาใจสาย jig นะครับ สาย jig สายสวายนะครับ สายหน้าดินนะครับ กับเจ้ารอก วีแบส CD200 นะครับ ตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าสีเจ็บนะครับ ตัวเดียวจบเที่ยวทั่วไทยออปชั่นแน่นนะครับ ก็ จัดโปรครับ โปรน้ำท่วมอย่างที่แจ้งนะครับ นี่มันโดนน้ำฝนครับพอดีลืมปิดหน้าต่างนะครับ ฝนมันสาดนะครับ กล่องบางอันก็จะบูบี้บ้าง บางอันก็ดีนะครับ ฉะนั้นทางร้านก็จะจัดให้นะครับ แบบค้าๆกันไปนะครับ ไม่สามารถเลือกได้นะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ รอกทุกตัวเป็นรอกสินค้ามือหนึ่งนะครับ เป็นของใหม่ 100%นะครับ เพียงแต่ว่ามันโดนฝนสาดนะครับ กล่องสภาพมันก็จะบูบี้นิดนึงนะครับ ฉะนั้นขอคนรับได้ แต่ผมบอกได้เลยว่า กล่องมันไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ประหยัดไปเยอะนะครับ ราคาเต็มครับ 2,590 บาท 2,590 บาทนะครับ อันนี้ผมมาจัดโปรน้ำท่วมนะครับ ใครไวใครได้นะครับ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ 1,990 บาทนะครับ ค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 50 บาทครับ สีม่วง นะครับ เจ้า วีแบส 200 สีม่วงนะครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ ส่วนเจ้า วีแบส สีน้ำตาลนะครับ ผมมีแค่หมุนซ้ายอย่างเดียวนะครับ ราคา 1,990 บาท ผมบอกได้เลยว่าเอาไปขายได้เลยราคานี้นะครับ เอาไปขายได้เลยนะครับ 8 ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับ พลังเบรก 6 กิโล เกียร์ ratio 4.7 นะครับ น้ำหนักตัวรอก 250 กรัม นะครับ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานและข้อสำคัญนะครับ มีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจากบริษัท วีแบส ให้ เรียกว่าใช้กันจุกๆ ใช้กันยาวๆนะครับ ราคานี้ไม่พอใจเอาไปขายต่อก็ไม่ขาดทุนครับ บอกได้เลย 1,990 บาท อ้าว ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นะไม่ต้องพิมพ์ใต้โพสต์นะครับ เพราะถ้าพิมพ์ใต้โพสต์นี่จะช้าไม่ทันคนอื่นนะครับ ทัก inbox เข้ามาเลยนะครับ ราคานี้หมดแล้วหมดเลย มีเท่านี้เนี่ยให้ดูเลย เนี่ยมันมีเท่านี้ครับ ฉะนั้น ใครช้าหมดอดนะครับผม